ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันนะคะกับรายวิชาภาษาจีนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เด็กๆก็ยังอยู่กับเราชื่อตานอีกเช่นเคยนะคะตามหัวข้อที่เราเห็นเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาทบทวนบทเรียนนะคะ เรื่องของการบอกลักษณะนะคะ เนื่องจากเรานะคะเพิ่งได้รับแบบฝึกหัดกันนะคะ พร้อมกับหนังสือเมื่อเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้ก็ถือเป็นการทบทวนแล้วก็ทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆค่ะเปิดหนังสือนะคะ หนังสือเรียนเล่มสีชมพูนะคะ ไปที่หน้าที่ 8 ค่ะเดี๋ยวเราซูจะเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในหน้าที่ 8 นี้นะคะ ก็จะเป็นบทเรียนที่ 1 นะคะ เขามีชื่อว่าเหมียวชู่เหมียวชู่ก็คือการบอกลักษณะค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนการบอกลักษณะนะคะ เขามีให้เราแวะอ่านกันนิดนึงนะคะ เป็นตัวอักษรพินอินนะคะ ให้เราได้เรียนรู้กันค่ะ อย่างที่เราซื้อเคยสอนไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการทบทวนเนาะ ในหน้านี้นะคะ เขามีพินอินทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็ให้คำศัพท์ของเรามาอีก 4 คำค่ะ ให้เราได้เรียนรู้กัน ไปดูที่ตัวแรกนะคะ อ่านว่า ปัว ปัว ตัวปัวนะคะ ภาษาไทยก็คือปอปลาเนาะ เด็กๆสามารถจดไว้ข้างๆคำศัพท์ได้นะคะ คำศัพท์ที่เขาให้มานะคะคำนี้ ปัวอีปีนะคะ แล้วก็เป็นเสียง 3 ปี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 เสียงที่ 3 ก็คือเสียงปีนะคะคำนี้อ่านว่าปีค่ะ แปลว่าปากกาค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้อ่านว่าพัวพัวตัวพัวนะคะ ภาษาไทยก็คือพอพานนั่นเองค่ะคำศัพท์ที่เขาให้มานะคะ เป็นพัวแล้วก็สระอันนะคะ เสียงที่ 2พานผานผ่านผ่าน เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านออกเสียงว่าผานผานแปลว่าจานค่ะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้ออกเสียงว่า มัว มัว มัวก็คือมอม้านะคะ ส่วนคำศัพท์ที่เขาให้มาค่ะ มัวสระเอินนะคะ สระเอินแล้วก็เสียงที่สอง เมิน เหมือน เหมิน เมิ่น เพราะฉะนั้นเสียงที่สองก็คือ เหมือน เหมือนแปลว่าประตูค่ะ และตัวสุดท้ายของหน้าที่ 8 นะคะ ตัวนี้ค่ะอ่านว่า ฟัว ฟัว ตัวฟัวนะคะ สระโอ โอ เสียงที่สอง ฟัว ฝัว ฝัว ฟัว เสียงที่สองก็ต้องอ่านว่าฝัวนะคะ ฝัวแปลว่า พระค่ะ ถัดมานะคะมาดูหน้าที่ 9 นะคะก่อนที่จะดูหน้าที่ 9 นะคะ ดูในสไลด์ของเราชื่อก่อนนะคะ ภาษาจีนของเราค่ะจะมีสระทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะคะ มีตัว R ตัว O O หรือ O ก็ได้นะคะ O แล้วก็ E แล้วก็ E U แล้วก็ U นะคะ ส่วนสระตัวสุดท้ายเนี่ย ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ทำปากเป็นสระ เอ้ย พูดสระอีนะคะ แล้วก็ทำปากจูนะคะ เป็นสระอู แล้วก็ออกเสียง อือ อือ ไม่ยากเลยค่ะสระนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูหน้าที่ 9 ในหนังสือของเรานะคะเด็กๆจะเห็นตารางนะคะ ตารางสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีช่องสีฟ้านะคะ ที่เป็นตัวอักษรที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็มีสระอยู่ด้านบนนะคะ เขาให้เด็กๆฟังแล้วก็เขียนสระนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังทีหลังนะ ทีนี้ให้เด็กๆเรียนรู้สระก่อนนะคะ อ่านดูที่แถวด้านบนนะคะ แถวสระค่ะ ตัวแรกอ่านว่า อา อา ส่วนตัวที่สองค่ะ เริ่มมีสระผสมแล้วนะคะ ตัวที่สองนะคะเป็นตัว R กับตัว E ให้เด็กๆพูด R กับ E แบบไวๆนะคะ R E R E R E I I I เราจะได้สระ I ค่ะเด็กๆ จดไว้รอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมเสียงกันแล้วนะคะ ทีนี้ดูสระตัวที่3ค่ะ เป็นสระ R อีกแล้วนะคะ แต่ทีนี้อยู่กับสระ O ค่ะ สระ O หรือว่าสระ วของเรานะคะ ทีนี้ให้เด็กๆพูด R กับ O แบบไวๆเหมือนเมื่อกี้นี้อีกหนึ่งรอบนะคะ เอา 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 R O R O เอา สุดท้ายเราจะได้เสียง เอา เอา สระ เอานะคะ จดเอาไว้นะคะ ตัวที่4ค่ะ เป็นตัว R กับเสียงอันนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือสระอันค่ะ สระอัน แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ สระอัง สระอังนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆฟังแล้วเขียน เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านเป็นตัวพยัญชนะที่เอามาผสมกับสระนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเขียนตามช่องให้ถูกนะคะ สมมุติคำแรกเราชื่อบอกว่า ปัว อา ปา ปัว อา ปา ให้เด็กๆเขียนตัวปัวที่อยู่ตรงกับช่องของตัว R รวมกันเด็กๆก็จะได้ปา ปา เข้าใจใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูคำแรกของเรานะคะ คำแรกคือ ปัว อา ปา ปัว อา ปา ลองทำดูนะคะ สระอาอยู่ช่องไหนเราก็เอาตัวปอไปเติมให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะเป็น ปัว อัน ปัน ปัว อัน ปัน โอเค ต่อมาข้อที่3นะคะ พัว อัน พัน พัว อัน พัน ต่อมาค่ะ ข้อที่4นะคะ มัว ไอ ไม มัว ไอ ไม และข้อที่5ค่ะ เป็น ฟัว อัง ฟัง ฟัว อัง ฟัง โอเค เสร็จไปแล้วนะคะ 5 ข้อ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูคำศัพท์ในหน้าที่ 10 ค่ะ คุ้นๆไหมคะเด็กๆ เราเรียนรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราซื้อนะคะนำลงไปทำเป็นสไลด์ให้เด็กๆได้เรียนรู้เนาะ เราซื้อก็จะมาทบทวนให้เด็กๆก่อนนะคะ คำแรกค่ะ คำว่า โฉ โฉ แปลว่า มือนะคะ คำที่สองค่ะ จุ๋ย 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 แปลว่า ปากค่ะ คำที่สามนะคะ โถฝะ โถฝะ เส้นผมค่ะ คำที่สี่นะคะ ต้า ต้า แปลว่า ใหญ่ค่ะ คำที่ห้าค่ะ คำว่าเสี่ยว เสี่ยว เสี่ยว แปลว่า เล็ก คำที่หกนะคะฉาง ฉาง ฉาง แปลว่า ยาวค่ะ คำที่เจ็ดนะคะ อ่านว่าต่วน ต่วน ต่วน แปลว่า สั้นค่ะ แล้วก็มีคำศัพท์เพิ่มเติมข้างล่างนะคะ คำนี้อ่านว่าเหิน เหิน เหินแปลว่า มากค่ะ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมแบบฝึกหัดของเรานะคะ หน้าที่ 1 ถึงหน้าที่ 3 เนาะ เราจะข้ามหน้าที่ 1 ไปก่อนนะคะ มาดูหน้าที่ 2 ค่ะเด็กๆ หน้าที่ 2 นะคะ เขาให้เราระบายสีพินอินที่ได้ยินนะคะ โดยเหล่าชื่อจะเป็นคนอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ เราชื่อจะอ่านคำศัพท์ทั้ง 3 คำก่อนนะคะ แล้วก็เลือกคำศัพท์ 1 คำนะคะ ให้เด็กๆระบายสีลงไปที่คำศัพท์คำนั้นค่ะ คำที่ 1 นะคะ จะอยู่ด้านซ้ายนะคะ คำที่ 2 ก็คือคำตรงกลางนะคะ ที่อยู่เยื้องขึ้นไปข้างบนค่ะ ส่วนคำที่ 3 ก็คือคำด้านขวาสุดนะคะ มาดูกันที่ข้อแรกค่ะ ข้อที่ 1 ตีอีนะคะ เป็นรูปประตูนะคะ เราเพิ่งเรียนกันไปเนาะคำศัพท์คำนี้ คำแรกค่ะ อ่านว่าเหมิง เหมิง คำที่สองนะคะ อ่านว่าเหมิน เหมิน คำที่สามค่ะ อ่านว่าเหมย เหมย เราชื่อนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำว่า เหมิน เหมิน เด็กๆคิดว่าคำว่าเหมินคือคำไหน เด็กๆก็เอาสีระบายลงไปที่คำศัพท์คำนั้นนะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่2นะคะ เป็นรูปจานนะคะ ส่วนคำศัพท์ที่เขาให้มาค่ะ คำแรกอ่านว่าผานจื่อผานจื่อคำที่สองเผินจื่อเผินจื่อคำที่สามเผิงจื่อเผิงจื่อเราชื่อนะคะ ให้เด็กๆเฉียนคำว่าเฉียนแปลว่าเลือกนะคะ ให้เด็กๆเฉียนคำว่าผานจื่อผานจื่อเด็กๆคิดว่าผานจื่อคือคำไหนก็ระบายสีลงไปเลยถัดมาค่ะ มาดูที่ข้อที่3นะคะ ข้อที่3คำศัพท์ที่เขาให้มานะคะ คำแรกหมี่หมี่คำที่สองผีผีคำที่สามปี่ปี่เราชื่อนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำว่า ปี่ ปี่เด็กๆคิดว่าปีคือคำไหนก็ระบายสีลงไปที่คำศัพท์คำนั้นเลยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่4นะคะ เป็นรูปพระอีกแล้วนะคะ คำศัพท์คำนี้เหมือนเราเพิ่งเรียนไปเลยอะเรามาดูตัวเลือกที่เขาให้มาก่อนนะคะ ตัวเลือกที่1ค่ะ อ่านว่าปัวปัวคำที่สองนะคะ อ่านว่าผัวผัวคำที่สามค่ะ อ่านว่าฝัวฝัวเราชื่อนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำว่าฝัวฝัวเด็กๆคิดว่าคำว่าฝัวคือคำไหน เด็กๆก็ระบายสีลงไปได้เลยนะคะถัดมาค่ะ เรามาดูกันที่หน้าที่3นะคะในหน้าที่3เนี่ย เขาให้เราฟังแล้วก็เติมเสียงวรรณยุกต์ ก่อนเติมวรรณยุกต์นะคะ เราเคยอธิบายไว้แล้วเนาะว่า การที่เราจะเติมเสียงวรรณยุกต์ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคำศัพท์นั้นเขามีสระผสม สระผสมก็คือสระที่เขาไม่ได้อยู่แค่ตัวเดียวนะคะ เราจะต้องเรียงตามลำดับก่อนนะคะว่าสระตัวไหนเข้ามาก่อนให้เราเอาเสียงวรรณยุกต์นะคะ ไปใส่ข้างบนสระตัวแรกที่มาก่อนนะคะ อย่างเช่นคำที่หนึ่งคำว่าโถฝะโถฝะคำว่าโถนะคะเขามีตัว o กับตัว u เด็กๆก็ดูว่า o กับ u เนี่ยตัวไหนเข้ามาก่อนนะคะ เราถึงจะเอาเสียงวรรณยุกต์ลงไปใส่ได้ค่ะ ในคำว่าโถฝะนี้นะคะคำว่าโถสระโอหรืออเข้ามาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเสียงวรรณยุกต์มาเติมตรงตัว o แล้วเราจะเติมเสียงอะไรล่ะ เราซื้อบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคำแรกคำว่าโถฝะ เพราะฉะนั้นโถคือเสียงที่1 2 3หรือว่า4เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้เด็กๆต้องลองไล่เสียงวรรณยุกต์ดูนะคะโทโถโถโทโทโถโถโทโถคือเสียงที่2นะคะ ก็คือขีดเฉียงขึ้นไปทางด้านขวานะคะ เด็กๆก็เติมลงไปบนตัว O เลยค่ะนะทีนี้เราก็จะได้คำว่าโถมาแล้วนะคะ ส่วนคำว่าฝาบนคำว่าฝาเราไม่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะ เพราะว่าเป็นเสียงเบาค่ะ เราจะไม่เติมเสียงวรรณยุกต์นะคะ เพราะฉะนั้นคำที่หนึ่งเราก็จะได้คำว่าโถฝะเรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมานะคะไปที่คำที่สองค่ะคำที่สองนะคะคำนี้อ่านว่าเอ๋อตัวเอ๋อตัวดูที่คำว่าเอ๋อก่อนนะคะเอ๋อเอ๋อเสียงที่ r เอ๋อเอ๋อ r เอ๋อคือเสียงที่3นะคะ ก็คือขีดลงมาทางด้านขวานะคะ แล้วก็ขีดเฉียงขึ้นไปทางด้านขวาอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้คำว่าเอ๋อเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคำว่าตัว ตัวมีตัว u กับ o อีกแล้วนะคะ u กับ o ตัว o เข้ามาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเสียงไปใส่ตรงตัว o ได้เลยค่ะ ตัวคือเสียงที่1นะคะ ก็ขีดเป็นเส้นตรงนะคะ ไปทางด้านขวาค่ะ เราก็จะได้คำว่าเอ๋อตัวที่แปลว่า หูค่ะ ถัดมานะคะเป็นคำที่3ค่ะ คำที่3ค่ะ อ่านว่า ปีเจ๋อ ปีเจ๋อ นะปัวอีปีนะคะ เสียงที่2ปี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 คือเสียงที่2นะคะ ก็คือขีดเฉียง ขีดเฉียงขึ้นไปทางด้านขวานะคะ ส่วนคำว่าจื่อค่ะ เป็นเสียงเบานะคะ เราจะไม่ใส่เสียงวรรณยุกต์ค่ะ ปีจื่อแปลว่า จมูกนะคะ ต่อไปค่ะคำที่4คำที่4นะคะ อ่านว่าเหยียนจิงเหยียนจิงเหยียนคือเสียงที่เยียนเหยียนเหยียน เสียงที่3นะคะ ก็เอาเสียง3ไปใส่บนตัว R ค่ะเหยียนจิง ต่อมาคำว่าจริงนะคะ จริงคือเสียงที่1นะคะ ให้เด็กๆเขียนขีดนะคะ ไปทางด้านขวาค่ะ ขีดตรงนะคะ บนสระอีค่ะ เราต้องขีดทับจุดไปเลยนะคะทีนี้เราก็จะได้คำว่าเหยียนจิงที่แปลว่า ดวงตาค่ะ ไปกันต่อที่ข้อที่5นะคะ ข้อที่5ค่ะ ข้อที่5อ่านว่าโฉโฉมี อู กับ มี โอ กับ อู อีกแล้วนะคะ โอ กับ อู เนี่ย โอ มาก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเสียงเนี่ยไปใส่บนตัว โอ นะคะโฉคือเสียงที่โชโฉโฉโฉคือเสียงที่3ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ คำนี้อ่านว่าจุยจุยมีสระผสมนะคะ เป็นตัว u กับตัว e ค่ะ u กับ e เนี่ย ตัว e มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาเสียงวรรณยุกต์นะคะ ไปใส่บนตัว e ค่ะ ทีนี้เราก็ไล่เสียงนะคะ จุย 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 จุยคือเสียงที่ 3 ค่ะ เราก็เอาเสียง 3 นะคะ ใส่บนสระอีค่ะ เราก็จะได้คำว่า จุยที่แปลว่า ปากนะคะ โอเคค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งลงมานะคะ แนบไฟล์เป็นการบ้านมาให้เราซื้อตรวจนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อจริงนะคะ นามสกุล ชั้นเลขที่ทุกครั้งที่ส่งงานนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียนจ้า